Mini heart ตรงนั้นเป็นสะพานแขวนนะไปเดินกันได้มันจะยวบยวบเพราะแฝงไปแฝงมานะครับตื่นเต้นเร้าใจ อันนี้เป็นนะครับหอโหนสลิงตอนนี้ยังไม่เปิดให้บริการ แต่ถ้าเปิดแล้วอู้สนุกสนานร้อยเดียวครับโหนไปโหนมาช้าๆนะครับ ส่วนตรงนี้ด้านขวามือทุกท่านเราเรียกว่าบ้านไทยโบราณนะครับ
สีไทยโบราณจำลอง
ตอนนี้บ้านทุกหลังมีเจ้าหน้าที่ของเราอาศัยอยู่จริงนะครับ
อ๋อเหรอ
แต่เจ้าหน้าที่ที่อาศัยอยู่นี้เราไม่ให้เป็นคนไทย เราให้เป็นเจ้าหน้าที่ที่เป็นชาวต่างประเทศเท่านั้นนะครับ
อ้าว
ที่พูดนี่ไม่ใช่สหรัฐอเมริกาอังกฤษนะฮะกัมพูชาพม่าอยู่กันตรงนี้นะครับ อยู่ได้จริงๆนะฮะถูกต้องตามกฎหมายนะจ๊ะ ขณะนี้เรือสะเทินจะพาทุกท่านขึ้นบกด้านข้าง มาดูกันว่าเรือสะเทินลำนี้จะพาทุกท่านขึ้นได้ไหมตรงนี้เพราะมันสูง ขึ้นแล้วครับผม
โอ้ขึ้นบกแล
เป็นไงล่ะ
้ว
นี่แหละครับ ความภาคภูมิใจของคนไทยที่สร้างอะไรเป็นที่หนึ่งของโลกก็ได้และเรือนี้เป็นเรือสะเทินน้ำถูกลำแรกของโลกจริง ๆ ครับผม
เย
เป็นไงบ้าง่ครับ
เย่ เย่ปรบมือ
ขอบพระคุณมากครับ อุตส่าห์เก๊กท่าตั้งนานเลยกลัวจะไม่มีใครนั่ง รอบที่แล้ว นี่ครับเรือสะเทินบกสมองคนไทยล้วนๆ
เงียบ
ขึ้นบกแล้วก็ขึ้นเนี่ยดี
<laughs>
ลงน้ำครับผม
เออเรื่องมึง
ก็ลง ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย นี่สมองคนไทยนะครับ ดีมากเลยนะฮะ
ไม่เล่นด้วยเลย
ไม่มีฝรั่งเข้ามาเกี่ยว ทุกท่านครับ ต่อไปนี้ท่านใดมาเที่ยวตลาดน้ำเรียนเชิญแวะมาที่นี่ด้วยครับเพราะที่นี่มีกิจกรรมนะครับ
อ่า
เกือบทุกอย่างฟรีนะจ๊ะมีอะไรบ้างเข้ามาครับ มาเจอกับกะเหรี่ยงคอยาวครับ
อ๋อ
จริงๆมันก็มียาวบ้างสั้นบ้างตามแต่อายุของเขา
นี่เราอยู่บนบกแล้วนะคะเนี่ยเรือเราอยู่บนบกแล้ว
ยิ่งอายุเยอะก็จะยาวๆนะครับถ้าอายุน้อยก็สั้นๆนะครับผมนะ
เรือเราอยู่บนบกแล้วนะคะ
นอกจากนั้นมาร่วมยิงธนูหน้าไม้เดินบนกระบอกไม้ไผ่กับเขาฟรีครับไม่มีค่าใช้จ่าย
นี่บนบกแล้ว นี่เรือเราบนบกเหรอ
ส่วนพื้นที่ว่างตรงนี้เป็นการโชว์รำไทยจากทิฟฟานี่อากาซ่ากระเทยโชว์ฟรีครับ
อ๋อ
มีการให้เช่าชุดไทยไปถ่ายรูปในบึงบัวยักษ์ตรงนั้นสวยงามเดินถ่ายในพื้นที่ได้ครับ
อ๋อมีเบืองบัวยักษ์ด้วย
อันนี้เป็นเรือพระนางร่มสมัยรัชกาลที่ 5 เข้าไปนี่เรือนี้100 กว่าปีนะครับ เป็นไม้ ข้างในเป็นเหมือนบ้านสองชั้นมีรูปภาพประวัติศาสตร์ต่างๆ ไปถ่ายดูได้นะจ๊ะ ส่วนตรงด้านนี้กะเหรี่ยงคอยาวเขามาอยู่ที่นี่เขาเอาดินสร้างบ้านกลายเป็นบ้านดินอยู่ได้จริงเย็นเย็นข้างในมีผลหมากรากไม้เยอะแยะมะเฟืองมะไฟมะกอกน้ำผมเด็ดแจกลูกค้านี่มะม่วงครับเขียวเสวย
อืมบ้านดินบ้านดิน
เห็นไหมครับมะม่วงเขียวเสวยครับ อันนี้เป็นพลาสติกผมถือมาแขวนเฉยๆนะครับ กินไม่ได้
<laughs> วู้
ส่วนอันนั้นเป็นบ้านไทยโบราณสมัยรัชกาลที่ 5 ฝั่งนี้เป็นห้องแอร์ครับผมนะ
คิดว่ามะม่วงสามฤดู
เข้าไปนี่นะ มีนวดแผนโบราณให้ท่านฟรีนะครับ เราจะใช้ลูกประคบไปนึ่งแล้ววางบนช่วงหัวไหล่ท่านนะครับ เพราะนั้นเราไม่จับเส้น ผมบอกเลยหมอนวดเธอสวยมาก ปัจจุบันเธออายุ 75 ปี ต้องบอกว่าสวยถ้าบอกไม่สวยฉันไม่ว่างฉันเมื่อยเขาบอกว่าสวยนวดให้ฟรีเลยจ้ะแล้วจบจากนวดแผนโบราณเรียนเชิญทุกท่านมาชมมวยไทยจากช่อง 8 แม็กมวยไทยชกให้ชมฟรีวันละ6รอบที่นี่ครับข้างในมีจุดถ่ายรูปมีดำนาถักทอผ้าไหมนะครับและนอกจากนั้นยังเป็นศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำรัสของรัชกาลที่
อันนี้เขาผลิตเองค่ะเนี่ย
9 ของเราด้วยนะครับโอกาสหน้าอย่าลืมนะครับมาเที่ยวตลาดน้ำสี่พระยาเรียนเชิญแวะมาที่นี่
โอ้ย ถ้าไม่ได้นั่งเรือก็ไม่เห็นนะเนี่ย เนาะ
ทางเข้าอยู่ตรงนี้ครับเราใช้ทุนมหาศาลถ้าสร้างทางเข้าให้สวยงามครั้งนี้เราใช้ทุนมากกว่า
เออคุ้มมากเลย
2,500 บาทครับดูทางเข้าเราสวยไหม
<laughs> คิดว่า 2,500 ล้านบาท
เห็นไหม ไม่ 2,500 บาทเนี่ยฮะ มากกว่านะครับหลายท่านเข้าไปเที่ยวดูกัน
เออสวยมากเลยประตู
ผมบอกหลายท่านมาเที่ยวที่นี่ก็บอกว่าดีนะมันฟรีอ่ะมันดีนะแต่หิวข้าวผมบอกถ้าหิวข้าวก็เดินไปในตลาดไม่ไหวไม่ไหวขาเมื่อยเดินไม่ไหวมีแม่ร้านอาหารนั่งสบายๆที่สำคัญมีแอร์ด้วยยิ่งดีและอาหารต้องอร่อยราคาไม่แพง
อ่า อ่าอ่าอ่า ตรงไหน
คนไทยพูดกันเยอะ ต่อไปนี้เรียนเชิญทุกท่านพบกับร้านอาหารน้องใหม่ของตลาดน้ำสี่ภาพยามีชื่อว่า
โอ้ยังสวยเลย
ร้านอาหาร
ติดแอร์
ทริปเปิลบีครับ
อ๋อติดแอร์
เข้าไปข้างในเห็นหรูอย่างนี้จริงๆเป็นร้านขายอาหารไทย
กระจกใส
คอกาแฟพลาดไม่ได้ครับกาแฟไทยกาแฟต่างประเทศนะครับข้าวผัดผัดกะเพรามีหมดเลย นะครับแล้วก็แบ่งเป็นโซนห้องแอร์ใครไม่ชอบแอร์มานั่งข้างนอกมีร่มยักษ์แบบเชียงใหม่กลางต่อไปในอนาคตสามารถไปทานกันในน้ำได้เราทำเป็นแพไปนะครับผมบอกเลยว่าผมอยู่ตลาดน้ำทำงานที่นี่มาปัจจุบันครบ6 ปีแล้ว
คิดว่า 60 ปี
ผมเคยไปทานร้านนี้มาแล้วเป็นจำนวน1 ครั้งทำไมรู้
<laughs>
มันเพิ่งเปิดเดือนที่แล้ว
โอเค
ก็เลยเพิ่งไป
คิดว่าไม่มีตังค์
ผมบอกเลยพอไปนั่งทานผมพูดได้คำเดียวพูดแล้วน้ำลายไหลผมบอกว่าอร่อยอร่อยนะครับไม่เคยเจอที่ไหนอร่อยอร่อยเท่านี้มาก่อน
<laughs> ลีลาเหลือหลายเหลือลายเหลือหลาย
แล้วก็บอกว่าถูกถูกเลยครับผมไปถึงผมอยากลองของสั่ง4 อย่างครับเตรียมไว้เลยในกระเป๋า4 อย่างน่าจะขั้นต่ำก็500 บาทที่ไหนได้เช็คบิลมา80 บาท4 อย่าง
โอ้โห
ผมบอกไม่มีที่ไหนถูกเท่านี้อีกแล้วครับร้านทริปเปิลบีเพราะเป็นน้องใหม่ของตลาดน้ำสี่ภาคพัทยา
อ๋อนี่เหรอร้านที่ ทริปเปิล
4 อย่างที่ผมสั่งก็จะมีน้ำแข็งเปล่าน้ำเปล่าจานเปล่าแล้วก็ข้าวเปล่าวันนั้นพอดีเมียทำกับข้าวมาให้ถือโอกาสไปทานข้างในกันเลยนะจ๊ะ
เบย อันนั้นเหรอสิ
อร่อยอร่อยวันนั้นเมียทำผัดกะเพรามาให้นะแล้วราคาก็ถูกถูก4 อย่าง80 บาทไม่มีที่ไหนเลยนะครับ
จริงเลย
เอาฝากไว้ด้วยนะครับร้านอาหารทริปเปิลบีหมู่บ้านวิถีไทย
อ๋อ
และสำหรับท่านไหนนะครับที่มาอาจจะไม่ใช่คนพื้นที่อาจจะไม่ทราบว่าพื้นที่นี้เป็นอะไรผมบอกตรงๆเลยที่นี่เราเรียกว่าลานจอดรถนะครับผม
<laughs>
หลายท่านมองนึกว่าร้านส้มตำไม่ใช่ครับลานจอดรถซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด6ที่นะครับถ้าที่เนี่ยมันจอดได้60คันเมื่อถ้ามันเต็มไม่ต้องเข้าไปให้ทุกท่านขับเรือยักษ์เลี้ยวซ้ายเข้าไปจอดตลาดจอดได้อีกเป็นพันคันนะจ๊ะ ขณะนี้เรือสะเทินจะพาทุกท่านลงน้ำด้านหน้า
ลงน้ำใหม่ เย
ผมแนะนำท่านใดอยากถ่ายรูปสวยๆเดินมาหัวเรือครับเอากล้องถ่ายจะสวยมากเอาเชิญเลยครับ
้
ใครรู้ตัวว่าหน้าตาดีเรียนเชิญเลยครับเดินไปถ่ายด้านหน้ามาแล้วผมหน้าตาดี เดินไปเลยจ้ะนะฮะ
นี่ไง
เชิญเดินได้นะจ๊ะแต่ไม่ต้องมากันทั้งลำนะฉันก็หน้าตาดีเดี๋ยวหัวเรือจะจมมานะฮะ เห็นไหมครับทุกท่าน ถ้าหลับตานึกไม่ออกเลยนะครับว่ากัปตันเนี่ยอุ้ยขับเรือลงน้ำเพราะอะไรเพราะกัปตันขับเรือนิ่มมากเลยนะครับ เหตุใดที่กัปตันขับเรือนิ่มเพราะแกมีประสบการณ์ในการขับเรือมามากกว่า
คนบรรยายนี่มุกเยอะจริงๆคนบรรยายนี่อารมณ์ขัน
90 ปีครับปัจจุบันแกอายุ 40 กว่า
กัปตันนี่ก็อารมณ์เขีย
มันหายไปไหนหลายสิบปีก็ไปถามเอง มาตลาดน้ำสี่พระพยานอกจากนี้เรายังมีนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่คือพญานาคนะครับเป็นที่เคารพศรัทธาของทางผู้ไปประกอบการร้านค้า ข้ามสะพานไปตรงนั้นเป็นพระพรหมพระพิฆเนศเจ้าแม่กวนอิมพระศิวะท่านใดอยากบูชาพระองค์ไหนเรียนเชิญนะครับ อีกสักครู่เรือลำนี้นะครับเรือสะเทินลำนี้จะพาทุกท่านไปจอดที่โป๊ะตรงนี้
ถ้าปกติอ่ะพี่กัปตันค่านั่งเท่าไหร่คะ
หลังจากนั้นทุกท่านสามารถเดินช้อปปิ้งในตลาดได้
สำหรับ ชนชาวจีนเลยใช่ไหม
แต่ทุกท่านไม่ต้องรีบนะครับขอให้เรือจอดนิ่งก่อนเพราะถ้าทุกท่านรีบแล้วลุกขึ้นยืนเรือจะโคลงเคงจะจอดโป๊ะไม่ได้นะครับเมื่อทุกท่านนะครับลงไป
ปกตินะคะ900 บาทนี้ถือว่าให้สำหรับนักท่องเที่ยวอสมนะคะหรือใครที่มาเที่ยวในช่วงนี้ฟรีนะคะ
แล้วเดินในตลาดขอทุกท่านนะครับดูที่พื้นของตลาดนะครับ พื้นตลาดจะมีเครื่องหมายลูกศรอยู่สองสีสีแดงกับสีเขียวการเดินจากตรงนี้ไปในตลาดเพื่อไปด้านหลังให้ทุกท่านเดินตามเครื่องหมายลูกศรสีแดงนะครับ
นี่ตลาดด้านหน้านะคะ ค่ะสีแดง
สีแดงจะพาทุกท่านไม่ว่าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาจะพาไปด้านหลังตลาดนะครับระยะห่างจากตรงนี้ไปถึงหลังตลาดประมาณเป็นเส้นตรงก็คืออยู่ที่120 เมตรเท่านั้นเอง
อ๋อ 120 เมตร
ถ้าเดินก็ประมาณ 5 นาทีนะครับผมนะจะได้ไม่หลงนะครับ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ จบแล้วใช่ไหมคะ
อ่ะเดี๋ยวสักครู่ใจเย็นๆนะครับท้ายสุดนี้นะครับ ผมขอเป็นตัวแทนตลาดน้ำขอกล่าวขอบพระคุณและขออวยพรให้ทุกท่านที่นั่งบนเรือเป็นคำกรสั้นๆแล้วกันนะครับ
อันนี้มหาเล็กมารับแล้วนะคะ มหาเล็กมหาไทยมารับแล้ว นี่ค่ะขอบคุณกัปตันเรา
ขอให้ทุกท่านที่นั่งบนเรือลำนี้เวลานี้ตอนนี้จงโชคดีครับ
ค่ะ
ยามที่ท่านหลับขอให้ได้เงินหมื่น ยามท่านตื่นขอให้เงินหมื่นหาย เดี๋ยวยังไม่จบยังไม่จบ กลายเป็นเงินแสนมาแทนที่ครับขอให้ทุกท่านโชคดีเดี๋ยวใจเย็นนะครับขอยึดเรือผูกก่อนเดี๋ยวไม่ผูกนะครับ
อ่า
แล้วท้ายสุดนี้เรายังมีกล่องแห่งรอยยิ้มท่านใดอยากเห็นรอยยิ้มกัปตันรอยยิ้มผมสามารถใส่ได้และขอให้ท่านถูกหวยร่ำรวยด้วยนะจ๊ะ
อ่า
ขอบพระคุณมากครับวันนี้เสียงหมดเลย
ถ้าสีม่วงนี่ยิ้มถ้าสีขาวยิ้มเลย
สีม่วงนี่ลงไปกราบเลย ไม่เป็นไรครับนะเราไทยช่วยไทยนะครับ
แสดงน้ำใจให้นะคะ 10 20
แล้ววันนี้ขอบคุณคุณพี่ไกด์คนสวยด้วยขอให้ไกด์โชคดีด้วยนะจ๊ะร่ำรวยอุ้ยตายแล้วขอให้ถูกหวยงวด
แสดงน้ำใจให้ได้นะคะ 10 20 บาทได้เลยค่ะ เดี๋ยวมา